สวัสดีครับผมวันนี้ก็เริ่มวันใหม่ วันนี้ผมจะไปที่เซ็นทรัลมาร์เก็ตนะครับ เป็นตลาดกลางจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะฮะ ก็นั่งตุกๆไปเหมือนเดิม จากที่ที่ผมอยู่เนี่ยเรียก Grab ตุกๆไปเลยก็ 4,900 เรียลก็ประมาณ 45 บาทนะคิดเป็นเงินไทยประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปเดินดูว่ามันมีอะไรบ้างไปช้อปปิ้งซื้อของอะไรนิดหน่อย ซื้อถุงเท้าครับถุงเท้าหมดละ ใส่ถุงเท้าคู่เดิมมา2 วันละ เอาถุงเท้ามาคู่เดียว นี่ก็นั่งตุกๆไปนะครับ ข้างตรงนี้เหมือนมีขบวน ใครสักคน ขบวนเสด็จหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เสด็จสองคันแบบเล็กๆ ตอนนี้ผมก็ถึงตลาดกลางแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ9 โมง ร้านยังไม่ค่อยเปิดเลย มันมาผิดเวลาอีกแล้ว เดี๋ยวลองเดินเล่นดูว่ามันมีอะไรขายบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะคือตลาดกลาง ตรงกลางข้างในมันก็จะเป็นโดมแบบนี้นะฮะ เห็นเขาบอกว่าถูกสร้างโดยนักออกแบบชาวฝรั่งเศส ข้างในก็จะมีขายพวกเพชรพลอยต่างๆ เสื้อผ้า คือถ้าใครมาก็มาซื้อของฝากที่นี่ได้นะฮะ แต่ไม่ใช่ผมแน่นอน เพราะว่าผม ไม่ซื้อของไปฝากใคร ค่อนข้างแห้งนิดนึง สไตล์ผมว่าจะไม่ค่อยเหมาะกับที่นี่เท่าไหร่นะ แต่ว่าไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวลองเดินดูเผื่อมีของอะไรที่น่าสนใจ ตอนนี้ก็มาเดินหาถุงเท้านะครับ จะหาถุงเท้าที่มันแบบ คือผมจะเป็นคนใส่ถุงเท้าแบบว่าข้อสั้นๆ โอเคอันนี้ก็จะเป็นภายในตลาดนะครับ จะมีของเด็กเล่น มีนวม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของแบบ เบ็ดเตล็ดเลยอะมีทุกอย่าง แต่ผมว่าความเจ๋งเมนหลักของที่นี่ก็คือโดมตรงกลางนะฮะ ตรงกลางก็จะมีเป็นพวกนาฬิกานะฮะ ของ ประดับตกแต่งทั่วไป มีแว่นด้วยฮะ อันนี้จะเป็นโซนนอกตลาดนะครับ เดี๋ยวลองเดินดูอีกนิดนึง โซนข้างนอกก็จะเป็นแบบพวกรองเท้านะฮะ คือมันจะแบ่งเป็นโซนๆเลย โซนเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องประดับของใช้ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นโซนข้างนอกตรงนี้จะเป็นรองเท้าแบบทุกร้านเรียงกันเลย คือเอาเงี้ยถ้าใครมาตลาดกลางก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ ถามว่ามันมีอะไรไหมมันก็ ไม่มีอะไรนะ อาจจะแล้วแต่สไตล์คนชอบด้วย แต่จริงๆผมว่าถ้าจะมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันจะมีแบบมุมสวยๆให้ถ่ายรูปอยู่แบบอารมณ์แบบตลาดแบบคลาสสิกเท่ๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าถามว่ามาช้อปปิ้งก็ คลองถมบ้านเราก็ได้นะ มีเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้า Hello ก็จะมีหลายโซนช้อปปิ้งได้นะครับ พวกกระเป๋าแบบ ลายช้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ช้าง <laughs> ช้างอะไรวะ โอเค ก็นี้เป็นข้างนอกของตลาดกลางนะครับ ก็สำหรับตลาดกลางก็มีเท่านี้ Yes. ดอลลาร์3ใบ ใบละ10 ดอลลาร์นะครับ ใจต้องนิ่ง โอเค thank you. โอเค ผมถึง nagaworld แล้วนะครับ ก็ 30 ดอลลาร์ เดี๋ยวผมจะสรุปผลประกอบการอีกทีหลังเล่นเสร็จ เพราะว่าข้างในเขาไม่ให้ถ่ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกัน ก็ผลประกอบการวันนี้นะครับผม เหลืออยู่ 0.18 ดอลลาร์ไอ้หมดเกลี้ยงเลย สัตว์เอ้ย พอละอันนี้เล่นเล่นให้รู้ก็พอ จบ คือไม่ต้องจริงจังมากคิดว่าเอาเงินแบบมาเสี่ยงโชคทิ้งๆไปเลยสบายใจครับ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมไปเล่น คาสิโนใน nagaworld มานะครับ ซึ่งโรงแรมที่ผมพักเนี่ยอยู่ตรงระเบียงมองออกไปก็จะเห็นตัว nagaworld เลยนะครับ ตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะ โอเค ก็ที่จะเป็นตึกสูงๆ มันจะอยู่หลัง nagaworld นะครับ ส่วน nagaworld ก็คือมองลงมานิดนึง ตรงนั้นแหละ ตัว nagaworld เนี่ยนะครับ ก็คือมันจะเป็นโรงแรมข้างในมันก็จะมีแบบ มีของกิน มีร้านอาหาร แล้วก็หลักๆเลยก็คือคาสิโนนะฮะ ซึ่งประสบการณ์ของผมวันนี้ที่ผมไปลองดูเลยเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยเขาจะใช้เงินเป็นดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าใครอยากจะเล่นเนี่ย ผมแนะนำอันนี้เลยเป็นข้อแนะนำเลยว่าควรจะแลกเงินแลกแบงก์ดอลลาร์มาก่อน แลกจากข้างนอกเลยนะ ไม่ควรเข้าไปแลกข้างใน เพราะว่าวันนี้ผมลองไปแลกเงินข้างในอะครับ คือผมมีเงินเยนตอนที่ไปญี่ปุ่นติดมาไว้ใช่ไหมฮะ เวลาเราไปแลกเปลี่ยนจากเงินสกุลอื่นเนี่ย เปลี่ยนไปเป็นดอลลาร์เนี่ย มันจะมีค่าแลกขั้นต่ำก็คือ20 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าไม่ถึง 30,000 มันจะมี rate ของมันนะแต่ว่ายังไงขั้นต่ำอ่ะก็คือจะโดนประมาณนี้ 20 ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยตอนนี้ก็น่าจะ 700 บาทได้แล้วนะ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แล้วก็การเล่นเนี่ยพอเราได้แบงก์ดอลลาร์แล้วใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปแลกไปแตกให้มันเป็นแบงก์ย่อย แล้วก็ ที่ผมคิดว่านะแบงก์ย่อยที่ควรจะคนที่เราจะแลกไปเลยก็คือแบงก์10 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเริ่มต้นในการเล่นเนี่ย มูลค่าต่ำสุดก็คือ 1 ดอลลาร์นะครับ ก็เข้าไปข้างในปุ๊บมันก็จะมีทั้ง สล็อตมีทั้งรูเล็ตอะไรเงี้ยเราก็ไปเล่นได้ มันจะมีทั้งเครื่องที่มันเป็นอัตโนมัติ แล้วก็มันจะมีเป็น ผมไม่แน่ใจผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมอื่นๆ ที่แบบมีเจ้ามือมันก็จะมีพนักงานเป็นเจ้ามืออย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปเล่นไปจอยกับคนอื่นได้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าวันนี้ผมได้ไหมก็ได้มาแบบฟลุกๆ ได้มา ได้กำไรนะมาประมาณ 100 ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 3,500 บาท แต่ทีเนี้ยผมแลกหมดละ แต่ ทุกครั้งที่เราเล่นเกมเนี่ย สมมุติเราเล่นไปแล้วแล้วเราอยากถอนเงินออก เราเวลาถอนเงินออกมันจะได้เป็นใบ ticket แบบนี้ นี่ แล้วเราจะเอา ticket ตัวนี้นะครับ ไปแลกเป็นเงินจริง ๆ อีกทีหนึ่งข้างในนั้น แต่อันเนี้ยผมเล่นหลายเกม ผมก็กด เป็น ticket ออกมาเรื่อยๆ ก็คือมันจะเหลือ ticket อันนี้อันสุดท้ายพอดีที่มันแลกกลับเป็นเงินไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน มูลค่านี้มันแค่ 0.02 ดอลลาร์ ซึ่งมัน ไม่กี่บาทอ่ะมันไม่มีประโยชน์เขาก็มันน้อยเกิน เขาก็เลยไม่ให้แลกนะครับ อันนี้ก็เลยได้เป็นตัวอย่างพอดี ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนขั้นต่ำที่เขาให้แลกเนี่ยก็คือ 10 ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าถ้ามันต่ำกว่านั้นเขาก็จะให้เป็นเงินเรียลเงินกัมพูชาเลยนะฮะ ถ้ามันต่ำกว่า 10 ดอลลาร์นะ เราก็จะได้ใช้แบงก์นี้ แต่ว่าแบงก์เรียลกัมพูชาเนี่ยเราเล่นไม่ได้นะครับผม แล้วก็ผมคิดว่าจริง ๆ มันก็ การพนันนะเนาะมันก็เป็นสิ่งไม่ดีอยู่ละ คือถ้าจะเล่นผมคิดว่าเหมือนมาเสี่ยงดวงขำๆก็คือ ผมแนะนำอย่าไปจริงจังกับมันมาก เพราะว่ายังไงเราไม่มีทางชนะเจ้ามืออยู่แล้วนะครับ คือเจ้าของยังไงเขาก็ได้เราอยู่แล้วก็คิดซะว่าไปเล่นแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนในตัวคาสิโนเนี่ย ที่ผมไปถามเข้ามาก็คือเปิด 24 ชั่วโมงนะครับ คือใครอยากซัดตอนไหนก็คือได้เลย แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไร มันรู้สึกแปลกมากก็คือว่าพอผมออกมาจากคาสิโนเนี่ย มันรู้สึกเวียนหัว ปวดหัวมากเลยวันนี้ทั้งวันก็คือแบบทำอะไรไม่ได้ปวดหัวจะอ้วก ไม่รู้ว่ามัน คือเพราะอะไรโดนของหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าให้มองเป็นในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือตอนที่เราไปลุ้นสล็อตที่มันหมุนๆกับไอตัวรูเล็ตที่มันจะเป็นลูกกลมๆวิ่งอ่ะอันนั้นมันจะหมุนตลอดผมก็นั่งลุ้นอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันอาจจะเวียนหัวเพราะสิ่งนั้นก็ได้ ก็ประมาณนี้อ๋อแล้วก็ส่วนข้างในเนี่ยสามารถสูบบุหรี่ได้นะครับ ก็คือกลิ่นบุหรี่มันจะแบบ อบอวลเลย หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ก็นั่นแหละครับไม่ได้จะสนับสนุนอะไรนะ ก็คือคนที่เล่นแล้วมันชิบหายมันก็มีเยอะมาก เพราะผมมันมีคนหนึ่งผมนั่งดูเนี่ย คือเขา ผมเห็นเลยนะเขาใส่แบบ$100ไปอะ แล้วเขากดสล็อตรัวๆเลย ประมาณนาทีหนึ่งอะ หมด คือหมดคือไปแบบง่ายๆเลย นั่นแหละครับ ก็ยังไงก็ระวังกันด้วยนะ อันนี้ผมคิดว่าถ้าเล่นเอาสนุกก็โอเคแค่นั้นพอละ โอเคครับ สวัสดีครับผม ส่วนคลิปผมวันนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมาก รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม